สวัสดีค่ะพี่น้อง มาเบิ่งบรรยากาศในเมืองหลวงพี่น้อง เยอะตอนค่ำคืนนะคะ อันนี้อยู่ในเมืองเด้อพี่น้อง เบิ่งแหน่มีแต่ตึก ลาบ้านช่อง มื้อนี้ก็เฮ็ดงานอยู่ธนาคารพี่น้อง ยังบ่เลิกงานอยู่ ถ่ายจากหน้าต่างเด้อพี่น้องเบิ่งนะ โอ้ย แม่นหมดเด้อพุ่นน่ะพี่น้อง เมืองใหญ่คัก มาชมเมืองนำกันพี่น้องเนี่ย เมืองเนสเวดพี่น้อง นี่ธนาคาร ตึกธนาคาร ดอกไม้งามๆพี่น้อง ฝากเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แหน่เด้อจ้า เอาบรรยากาศเมืองหลวงมาให้เบิ่งพี่น้อง บ่แม่นเมืองหลวงใหญ่ดอก ในเมืองพี่น้อง เมืองเนสเวด เนี่ย อันนี้ก็เป็นสนามเด็กเล่น วันเสาร์อาทิตย์เขาเจ้าก็สิมีตลาดนัดอยู่หม้องนี้พี่น้องเลย ขายผลไม้ ขายหลายอย่างเลยค่ะ อยู่ศูนย์กลางในเมืองเลยพี่น้อง ธนาคารที่เฮ็ดงานอยู่นี่ อันนี้ก็สิเป็นโบสถ์ ทางออกไปทางพุ้นก็สิเป็นตึก เป็นบ้านคน อันนี้ก็ในเมืองพี่น้อง อันนี้ก็โบสถ์คือกัน โบสถ์ศูนย์กลางของในเมืองเลยนะพี่น้อง ศูนย์กลางเซ็นทรัมเนี่ย เป็นเมืองที่ใหญ่มากๆเลยพี่น้องเมืองนี้